Here you go, my man. She returns to you, so continue with the marketing.
สู้ครับพี่ สู้ครับ
ต้องบอกกล้องก่อนเดี๋ยวทำสถานการณ์พี่ตอนนี้มันสวนทางชาวบ้าน
ใช่โอเคฮะ
พี่เป็นหัวคณะกันอ่ะพี่ต้องย้ายก่อน
ใช่
พี่นักข่าวนะเพราะว่านี่เราสวนทางนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมย้ายโดยที่ไม่บอกพี่เดี๋ยวพี่โกรธ โอเค
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ถนนคนเดินท่าแพนะครับผมก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับเป็นจำนวนมาก วันนี้ก็มีนะครับมีพนาดชัยรัตน์นะครับพี่ตั้นว่าที่องค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับอบจเชียงใหม่นะครับ ก็มีนะครับผู้ช่วยหาเสียงครับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องทาง TikTok ของพรรคประชาชนด้วยนะครับ โอเคครับ ไปด้านหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ
อันนี้ก็ถ่ายรูปยากนะ เพราะว่าเกรงใจ
อันนี้ก็มีทีมงานนะครับเป็นสจนะครับของแต่ละเขตของพรรคประชาชนนะครับมาที่ผู้สมัครพรรคประชาชนเชียงใหม่นะครับ ยาก สวัสดี 450 คนนะครับ สวัสดี 450 คนนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตแอดมินขออนุญาต move นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับแอดมินต้อง move นะครับตอนนี้ แอดมินไปไหนไม่ได้แล้วครับเชียงใหม่เต็มแล้วหาช็อตไม่ได้เลยครับโอเค นะครับ ได้หาทางเข้าไป
มันให้ใครก็ไม่รู้เว้ยชวานเนี่ยไม่รอดแน่นอนเพราะหนึ่งคือคนที่มันให้ดูแลเป็นแอดมิน
ขออนุญาตเปลี่ยนมุมนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินท่าแพเชียงใหม่นะครับ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพันนาถชัยรัตน์ด้วยนะครับผมที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้สมัครโครงการ โอเคครับ น้องเอียอย่าลืมเปิดไฟด้วยเปิดไฟสวัสดีครับ โทษทีครับโทษทีนะครับ เชียงใหม่ตอนนี้ คนเยอะมากเลยครับ ไม่ ตอนนี้อุบลไฟดับค่ะช่วยหน่อยได้ครับเดี๋ยวก็ส่ง เดี๋ยวจะมีทีมงานของทางฝั่งอุบลนะครับ อุณหภูมิตอนนี้เชียงใหม่ 18 ครับ ตอนนี้ตัวนายกเองนะครับอยู่กลางฝูงชนแล้วครับ ผมก็จะหาจังหวะเข้านะครับ ครับครับ แม่ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ก่อนนะครับ เราต้องไปดักด้านหน้าแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับว่าที่ผู้สมัครองค์การนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับผมพนาชัยรัตน์นะครับ ฝากกดติดตามช่อง TikTok ของพนาชัยรัตน์ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกช่องทางไลฟ์สดหนึ่งของพรรคประชาชนเชียงใหม่นะครับอยู่ที่ Facebook พรรคประชาชนเชียงใหม่นะครับ
ให้พี่ไปถ่าย
ครับ
กล้องไม่อยู่ไหนกล้อง
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ โอ้โหคน แอร์ดีซัมซุง โทษทีนะครับ sorry นะครับ
ได้เลยผมถ่ายให้ก็ได้ น้องเนี่ยเลย
3 2 1เป็นไงบ้างครับวันนี้
คนเยอะดีครับ
คนเยอะนะครับผมนี่ พี่
วันนี้ฝากนายกอบจเชียงใหม่ด้วยนะแม่ ฝากว่าที่นายกเดี๋ยวถ่ายรูป
เราไฟดวงส้มสุดทางเดินเลยนะครับ
ส่ง
เดินต่อนะครับ
เดินต่อนะครับ เป็นกำลังใจให้กับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจเชียงใหม่นะครับพันนาถชัยรัตน์นะครับผม แล้วก็วันนี้มีคุณทิมพิธานะครับ มาช่วยเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนนะครับ สวัสดีทางช่องทาง Facebook ของพรรคประชาชนเชียงใหม่ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามแฟนเพจพรรคประชาชนเชียงใหม่ด้วยนะครับวันนี้มีนะครับเป็นผู้ช่วยหาเสียงคุณทิมพิธานะครับผมอดีตว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับคนที่31นะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ท่าแพนะครับผมใครที่ดูไลฟ์สดตอนนี้ก็สามารถมาเที่ยวกันได้ครับ แต่ตอนนี้ท่าแพคนเต็มแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วก็น้องชูสูงๆนะครับ มันมีช่องที่ฝากอันนี้หน่อย อันนี้ของพรรคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วย มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
นี่โอเคถ้าเมื่อกี้เขาขวด เกรงใจพ่อค้าแม่ขายครับ
ครับ ใช่ครับวันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์มาเป็น โอเคครับ
ระวังล้มนะครับ ขอโทษด้วยนะคร
ขอโทษด้วยนะคัรับผม
บสวัสดีทุกท่านนะครับผมเดินต่อได้เลยครับ
Excuse me sorry นะครับ give me my way give me the way sorry
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
จะพูดสวยมากพูด TikTok คือดีมาก
บอสบอสมันพึ่งพาได้จริงๆ
ไม่มีใครเถียงครับถ่ายรูปได้เลยนะครับ ครับขอโทษด้วยนะครับ ว่าที่อบจเชียงใหม่
ตรงแยกมันมีที่ว่างไหม มีใช่ไหม
พี่ครับพี่ช่วยดึงอันนี้ให้ผมหน่อยจับ เดี๋ยวผมจับให้หน่อยนะอันนี้ของพี่ตั้นนะจับให้หน่อยโอเค เก็บก่อนพูดครบละ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ท่าแพนะครับผม เราอยู่กันที่ถนนคนเดินท่าแพนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้เรามีนะครับทีมพิธานะครับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับช่วยหาเสียงนายกอบจจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผม พี่อ่องไปไหนพี่ พี่อ๋องพี่อ๋อง อยู่ไหน ไหนวะ หาไม่เจอครับไหนพี่คือไหนมองไม่เห็น ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินท่าแพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับผมมาช่วย ว่าที่นายกอบจนะครับผมเชิญช่วยหาเสียงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จะมีการเลือกตั้งนายกอบจเชียงใหม่นะครับ1 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมสวัสดีทางช่องทางพนาดชัยรัตน์และก็รังสีมันเทียมด้วยนะครับ เข้าไปถ่ายได้เลยนะครับเดินเข้าไปถ่ายได้นะครับ สวัสดีครับผม ฝากกดติดตามช่องทางนะครับขนาดชัยรัตน์ว่าที่นายกอบจจังหวัดเชียงใหม่จะนะครับจะมีการเลือกตั้ง1 กุมภาพันธ์นะครับผมอบจเชียงใหม่นะครับจากพรรคประชาชนนะครับผม สวัสดีครับถอยมานะครับขออนุญาตนะครับขอทางหน่อยนะครับ นี่เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโทษทีครับพี่ไปเลยครับผมขอโทษนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องทางพนาชัยรัตน์นะครับผม เลือกตั้งนายกอบจเชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสจ พร้อมนะครับสู้พร้อมสู้นะครับทุกคน นะครับโทษนะครับ
สู้แน่นอน
sorry this candidate prime minister in Thailand the last year. The last year the Pita Limjaroenrat center
Senator.
And you can see the white shirt
Yeah,
is a candidate local prime minister in Chiang Mai. The next month have an election in Chiang Mai.
Ah.
Yeah, Chiang Mai have maybe 1 million people for the election. Yeah. 1 February
Okay.
next year. Yeah, yes, and Pita Limjaroenrat candidate for Thailand have a support local candidate. Yes. Yes. Yeah.
Thank you.
Thank you so much. Yeah, ขอบคุณครับ This is the party people of Thailand. Yeah.
Yes, you can searching พิธาลิ้มเจริญรัตน์
Pita.
In Google P I T A พิธา The last year have election Thailand.
Ah, I know.
Yes, in now in
He's
government.
related with the kingdom something like.
Yes.
His bandits were the bad word of the kingdom, right?
Yes,
I know, I
you know, yes, it's correct.
Really famous, right?
Yes, very famous because she have a listening as a people and making a policy for the touch in the people in Thailand.
He's in the young generation, right?
Yes. Okay.
Thank you for explaining.
Yeah, and now Pita have a teach in Harvard University.
Harvard University.
Yes, she is a teacher. Yeah. So, sorry,
I know him.
My English is not good. สวัสดีครับ Yes. The yellow shirt, the orange shirt is a sub candidate for the area, any area in Chiang Mai. Yeah. And the white shirt area, look like government Chiang Mai. Yeah. โอเคครับ สวัสดีครับ Yeah, thank you so much. Have a nice stream in TikTok. ครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับรังสิมันเทียมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับฝากอย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ได้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม วันนี้ผมก็ไม่มีมือจับเลย
ฮัลโหล
ขอบคุณนะครับ
เลยนะครับ อยากถ่ายรูปเข้าไปถ่ายเลยครับ เดี๋ยวจะเดินออกมาแล้วนะครับ
นะครับ พี่ครับพี่ถ่ายเกี่ยวให้ผมหน่อยครับช็อตนี้พี่ขอถ่ายช็อตนี้ให้ผมหน่อยผมอยากขอยืมโทรศัพท์พี่ใช่ใช่พอดีผมไลฟ์สดสองเครื่องขอยืมโทรศัพท์แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวผมมาพี่ AirDrop ให้ผมหน่อย
มาเขาดังกว่า
ขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ AirDrop ให้ผมหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็หายใจไม่ออกแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้ถ่ายกับพิธาเดินเข้าไปได้เลยนะครับ
โอเค ขออนุญาตปิดไลฟ์สดช่องนี้ครับนะครับ ฝากนะ
เดินเข้าไปเลยครับ
ขอบพระคุณมากครับ